คิวซีรีส์ปั๊มน้ำอัตโนมัติที่ทุกคนวางใจวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำถังน้ำใต้ดินครับ 1. สำรวจพื้นที่ก่อนการติดตั้งควรตั้งในบริเวณพื้นที่แห้งอากาศถ่ายเทได้ดีมีพื้นที่เพียงพอต่อการซ่อมแซมและการบำรุงรักษาในอนาคต ควรอยู่ในที่รม่มป้องกันการโดนแดดและฝนโดยตรงเพื่อป้องกันระบบไฟฟ้าเสียหายร้อยต่อต่างๆหากพบว่ามีจุดรั่วซึมควรซ่อมแซมก่อนการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ 2. อ,อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งปั๊มน้ำครับท่อ PVC ขนาด1นิ้วข้องอ90องศาขนาด1นิ้วข้อต่อ3ทาง ท่อต่อตรงเกลียวนอกขนาด1นิ้วท่อลดเลี่ยมบอลวาล์วเปิดปิดขนาด1นิ้วกาวผสานท่อ pvc เทปพ,พันเกลียวเทปพ,พันสายไฟสายไฟขนาด2คูณ1.5มิลลิเมตรเบรกเกอร์ขนาดไม่น้อยกว่า10แอมป์และฟุดวาล์วทองเหลืองครับ 3. ขั้นตอนการติดตั้งปั๊มน้ำถังน้ำใต้ดินครับ1 ตรงบริวเวณทางน้ำออกจะมีประเก็นยางปิดไว้เพื่อป้องกันฝุ่นและ,มะแมลงให้ใช้คัตเตอร์เจาะแล้วดึงแผ่นยางออกตามรอยปลุกจากนั้นให้ใช้เทปพ,พันเกลียวพันที่ข้อต่อทุกจุดเพื่อไม่ให้น้ำรั่วซึมให้พันเกลียวด้านนอกหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วนำข้อต่อตรงเกลียวนอกต่อเข้ากับทางน้ำเข้าทางน้ำออก ของปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำโดยใช้กาวผสานท่อ P ีวีเพื่อป้องกันข้อต่อหลุดและควรวางท่อให้อยู่ในระนาบเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแตกหักหรือรั่วซึมนะครับ 2. ใส่บอลวาล์วเปิดปิดที่ท่อทางน้ำเข้าถังเก็บน้ำใต้ดินครับ 3. ใส่บอลวาล์วเปิดปิดที่ทางน้ำออกของปั๊มน้ำครับ ใส่ฟุตวาลทองเหลืองตรงปลายท่อทางน้ำเข้าเพื่อป้องกันน้ำไหลย,ย้อนกลับ 5. ต่อสายไฟปั๊มน้ำเข้ากับเบรกเกอร์ 6. ปล่อยน้ำจากท่อเมนประปาเข้าถังเก็บน้ำให้เต็มนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการล่อน้ำและไล่อ,อากาศซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญหลังการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วพบว่าปั๊มเดินไม่หยุดน้ำไม่แรง ไล่อากาศออกจากปั๊มน้ำไม่หมดครับเริ่มวิธีการล่อน้ำและไล่อากาศหลังการติดตั้งครับ 1. เปิดบอนวาลวทางน้ำออก 2. เปิดฝากล่องคอนโทรลแล้วดึงสายซ็อกเก็ตออกซึ่งเป็นสายโฟล์สวิชเพื่อป้องกันไม่ให้สายขาด 3. ถอดฝาโฟล์สวิชออก 4. กปลอกน้ำเข้า ออกมานะครับ 5. ปิดฝา Flow s สวิตช์แล้วเสียบสายซ็อกเก็ตเข้าที่เดิมจากนั้นปิดกล่อง Control ครับ 6. เปิดล็อกน้ำในบ้านอย่างน้อย2-3จุด 7. เเสียบปลั๊กเปิดปเบรกเกอร์ ker, เพื่อรันการทำงานของปั๊มน้ำา 8. รอให้น้ำไหลแรงสม่ำเสมอ ลองปิดเปิดก๊อกน้ำถ้าปั๊มน้ำตัดต่อการทำงานเป็นปกติและน้ำไหลแรงสม่ำเสมอถือว่าการติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จสมบูรณ์ข้อแนะนำในขั้นตอนที่4หากเติมน้ำในช่องโฟล์สวิชแล้วน้ำหายไปไม่ล้นออกมาแสดงว่ามีจุดรั่วเช่นพุดวาวรั่วหรือท่อทางน้ำเข้ารั่วเป็นต้น ต้องทำการแก้ไขจุดรั่วซะก่อนนะครับข้อแนะนำในการติดตั้งปั๊มน้ำครับ 1. ไม่ควรลดขนาดท่อทางน้ำเข้าของปั๊มน้ำปั๊มน้ำจะทำงานไม่เต็มที่ 2. การวางปั๊มน้ำกับถังเก็บน้ำไม่ควรอยู่ไกลกันมากนักนะครับระยะดูดลึกของปั๊มน้ำจากถังเก็บน้ำใต้ดินไม่ควรลึกเกิน4เมตรครับ 3. ว,ว้าวควรเป็นทองเหลืองจะได้ประสิทธ,ธิภาพดีนะครับ 4. การติดตั้งท่อทางน้ำเข้าและทางน้ำออกของถังเก็บน้ำควรวางอยู่ในระนาบเดียวกันครับให้ระวังท่อน้ำหย่อนจะทำให้เกิดอากาศในท่อปั๊มน้ำจะจูดน้ำไม่ขึ้นนั่นเองครับ 5. ปกติไม่ต้องใส่เช็คว,าว้าทั้งทางน้ำเข้าและทางน้ำออก เพราะคิดาว่ามีเช็ควาลในตัวส่วนการติดตั้งที่แนะนำเรียกว่าการติดตั้งแบบบายพาสข้อดีคือกรณีไฟฟ้าดับก็ยังสามารถใช้น้ำจากท่อเมนประปาได้โดยไม่ผ่านปั๊มน้ำครับซึ่งจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้เพิ่มเติมคือท่อพีวีซีขนาด1นิ้วท่อต่อขนาด1นิ้วท่องอ90องศาขนาด1นิ้ว ท่อต่อสามทางและบอลวาลเปิดปิดขนาด1นิ้วครับหลังจากติดตั้งปั๊มน้ำเรียบร้อยควรตรวจสอบระบบท่อน้ำภายในบ้านและสังเกตอาการของปั๊มน้ำว่ามีการทำงานหรือไม่ถ้าทำงานในขณะที่ไม่ได้เปิดก๊อกน้ำ <c oughs> แสดงว่าระบบท่อน้ำมีการรั่วซึมต้องทำการแก้ไขในทันทีเพราะเครื่องปั๊มน้ำ จะทำงานไม่เต็มที่ครับด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่าเราจึงวางใจใช้ปนนั๊มน้ำคิกคาว่าแรงไม่ดับเสียงไม่กวน